ไผว่าเมืองอีสานนั่นมันแล้ง ให้จูงมือกันมาเบิง สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สาวชัยภูมิคนมักตัวเลขค่ะ มาเบิงแนวทางนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดที่รอคอยแนวทางปู่คำแสนเนาะค่ะ เพิ่นปล่อยมาแล้วค่ะ คนคอหวยจัดเด็ดๆ ของขวัญปีใหม่ 8 มาติดๆ งวดนี้ควรมีติด 8 บ่คะ วิเคราะห์กันในคลิปนี้กันเลยค่ะ กะก่อนสิเบิ่งแนวทางกะแอดกะขอ แอดกะบ่มีอีหยังมากมายค่ะ คือเก่าค่ะพี่น้อง ฝากเพียงไว้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดกันเนาะค่ะ กะขอขอบพระคุณทุกท่านที่เอามือจิ้มกดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะค่ะ กะอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางเด็ดๆ ค่ะ กะไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ มาประเดิมแนวทางแรกเนาะค่ะ เมื่อวานนี้แอดกะอ่านไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่แอดกะมีข่าวมาแจ้งท่านผู้ชมค่ะ กะเป็นกระแสเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าแนวทางคู่โต๊ดบนนี่เข้ามาติดๆ กันหลายงวดแล้วเนาะค่ะ กะเป็นที่ดังกะสิมีแนวทางปลอมออกมาเนาะค่ะ ปลอมหรือจริงเฮาก็บ่ได้ซีเรียสค่ะพี่น้องคะ คันตรงใจและถูกใจพ่อแม่พี่น้องก็จัดค่ะ แอดก็นำมาฝากทั้งของจริงและของปลอมเนาะค่ะพี่น้องคะ คู่โต๊ดบนที่เพิ่นปล่อยมามื้อนี้เนาะค่ะ 30 ธันวา 64 คู่โต๊ดบน 74 และ 75 เนาะค่ะ ส่วนที่แอดอ่านไปเมื่อวานนี้ 41 และ 49 อันนี้คือของจริงเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาบ่ต้องซีเรียสค่ะ เพราะเฮามักตัวเลขเนาะค่ะ ตรงใจเฮาตัวใดจัดตัวนั้นค่ะพี่น้องคะ ก็ขอให้เฮงๆ ค่ะ เฮามาต่อกันที่เซียนหวยบุรีรัมย์เนาะค่ะ บนให้วิ่งที่ 4 และ 7 เนาะค่ะ 3 ตัวบนเม็ดเดียวแข็งๆ ค่ะ 745 47 45 57 ล่างให้วิ่งที่ 4 ค่ะ 84 94 04 เนาะค่ะ เพิ่นก็มีติด 8 หนึ่งหางเนาะค่ะพี่น้องคะ กะหลายๆ สำนักหลายๆ อาจารย์กะมีเลข 94 ติดไว้ทุกสำนักเนาะค่ะ กะวิเคราะห์กันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องคะ ว่าสิมาแรงฮอดวันที่ 28 29 บ่เนาะค่ะ สำหรับเลข 94 เนาะค่ะ เรามาต่อกันที่อาจารย์จอยคอกช้างนะคะ 30 เดือน 12 64 305 764 957 487 สี่หางด้วยกันเนาะค่ะ ชุด 3 โต เฮาเอาเบิ่งชุด 2 โต สี่หางคือกันค่ะพี่น้องคะ 05 64 57 87 เนาะค่ะ แนวทางเพิ่นเน้นบนเนาะค่ะ แต่ก็กันล่างไว้จัก 5 บาทเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์คอกช้างด้วยค่ะ เอามาต่อกันที่อุทัยจันทมนตรีเนาะค่ะ แอดโก้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้เพิ่นปล่อยมาสายแล่นเนาะค่ะ ให้เพิ่นให้แล่น 7 ค่ะ เฮามาเบิ่งชุด 2 ตัวบนชุดเต็มค่ะ 39 38 30 79 78 70 ค่ะ ผิดถูกขออภัยเด้อครับ ขอบคุณครับ กะชื่นชอบหรือตรงในใจเฮาก็แคปไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็ยังให้มา 38 ตัวเก่าค่ะพี่น้องคะ กะน่าสิเป็นสูตรเพิ่นยังลงตัวเก่าอยู่เนาะค่ะพี่น้อง กะบ่มีหยังแน่นอนค่ะ ออกแล้วออกอีกได้ค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันที่เลขดัง พ.ศ. ค่ะพี่น้องคะ 64564 ค่ะ กะเป็นตัวเลขที่แอดสงสัยเนาะค่ะพี่น้องคะ ท่านผู้ชมสงสัยสังเกตคือแอดบ่ค่ะ ถ้า 2 มา 5 มาเนาะค่ะ แล้วก็สิมี 8 ติดมาค่ะ สามตัวนี้สิมานำกันเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ถ้า 7 มา 9 ก็ต้องมาเนาะค่ะ ส่วนมาก 7 สิอยู่หลักร้อย แล้วก็หลักสิบเนาะค่ะ 9 สิอยู่หลักหน่วย แล้วก็หลักสิบเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าเพิ่นมาเพิ่นสิมาคู่กันแบบนี้ค่ะ กะเป็นแนวทางวิเคราะห์มา แอดสังเกตเบิ่งในปีนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ กะเป็นตัวเลข แต่เฮาก็บ่สามารถฮู้ได้ว่าเลขสิมาเลขตัวใดเนาะค่ะ แค่สังเกตเบิ่ง ถ้ามาเพิ่นสิมาคู่กันค่ะ กะขอขอบคุณแนวทางเลขดังนำค่ะ เฮามาต่อกันที่แนวทางคนคอหวยเนาะค่ะพี่น้องคะ ของขวัญปีใหม่เพิ่นว่าเอาไปรวยไปเที่ยวปีใหม่กันเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นเนาะค่ะ บน 49 40 47 50 54 57 90 92 96 97 เนาะค่ะ ตัวเลขที่เน้นมีสี่หางค่ะ 49 54 90 และ 97 เนาะค่ะ กะมักตัวเน้นกะจัดตัวเน้นค่ะ มักนอกเหนือตัวเน้นกะจัดตัวที่เฮาชอบค่ะพี่น้องคะ ค่ะ เพราะว่าเป็นตัวเลขชุดเต็มเนาะค่ะ ค่อนข้างที่สิเยอะ ถ้าเป็นโค้งสุดท้ายแอดกะสินำมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาเบิ่งกระแสไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันที่แนวทางของแอดเทพเนาะค่ะ 30 ธันวา 64 รัฐบาลไทยชุด 3 ตัวบนเนาะค่ะ 458 489 2 ตัวค่ะ 45 58 89 และ 48 ค่ะ รอง 91 และ 81 ค่ะ กันที่แนวทางของเณรน้อยเนาะค่ะ ซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะ โยมก็สิตอบว่ายังจ้า ลอตเตอรี่เพิ่งวางมื้อนี้ส่วนน้อยเนาะค่ะ พรุ่งนี้สิวางเป็นเต็มแผงเนาะค่ะ พี่น้องคะ หลายๆ แผงก็สิเริ่มวางพรุ่งนี้ค่ะ กะมาเบิ่งแนวทางของเพิ่นเณรน้อยเนาะค่ะ 30 เดือน 12 64 ค่ะ 857 574 57 74 และ 48 งวดที่ผ่านมาเข้าตกกลับเนาะค่ะ 38 เอามาปิดท้ายรายการกันที่แนวทางของปู่คำแสนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะเข้าตรงๆ ค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่องวดนี้ค่ะ เลขความฝันของปู่คำแสนเนาะค่ะ เพิ่นปล่อยมาแล้วเนาะค่ะ 178 แล้วก็ 58 เนาะค่ะ พี่น้องกะตัดเล่นได้ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นเฮ็ดชุดตัดออกมาให้เบิ่ง แอดสินำมาฝากเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นปล่อยมาชุดนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ตัวเลขของปู่คำแสนสิบ่หลายค่ะพี่น้องคะ กะสิมีเพิ่มอีกแค่สองโตค่ะพี่น้อง กะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ ที่แบ่งปันข้อมูลเด็ดๆ ตัวเลขงามๆ แบบนี้ค่ะ กะขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมา กะมาตามแนวทางต่อไปเด็ดๆ กันแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง พ้อกับแอดใหม่ สวัสดีค่ะ